เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกับรายงานเรื่องของมานูเอล อูการ์เต้กองกลางตัวรับจากปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กระแสดูเงียบๆไปในช่วงหลังโดยล่าสุดนะครับวันนี้มีความคืบหน้าจากทางแจ็คทาวบอตนักข่าวชาวอังกฤษของฟุตบอลทรานเฟอร์ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมองว่าการคว้าตัวมานูเอล อูการ์เต้เป็นความสำคัญลำดับต้นๆในการเสริมแดนกลางของทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยทีมปีศาจแดงของเราก็ยังคงอยู่ในการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดของนักเตะซึ่งก็ถูกตั้งราคาขายไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร อย่างไรก็ตามนะครับกับราคาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งไว้นั้นทางแมนยูไนเต็ดก็ยังคงมั่นใจว่าจะสามารถต่อรองลงมาให้ต่ำกว่านี้ได้อีกด้วยที่ตัวเลขสุดท้ายที่สโมสรเราคาดหวังก็คือในหลัก ห้าสิบ ล้านยูโรนั่นเองกับรายงานของมานูเอล อูการ์เต้ก็ยังมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับจากทางคอร์ดออฟไซด์เว็บฟุตบอลชื่อดังโดยจากรายงานมีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงหวังคว้าตัวมานูเอล อูการ์เต้มาร่วมทีมให้ได้ในตลาดนักเตะรอบนี้ครับเพราะการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางก็ถือเป็นอีกจุดที่เอริค เทนฮากให้ความสำคัญเป็นอย่างมากและตัวของอูการ์เต้นั้นก็อยู่ในข่ายการพิจารณาของสโมสรอย่างจริงจังด้วยครับอย่างไรก็ตามด้วยการที่ช่องว่างเรื่องค่าตัวที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการกับราคาที่แมนยูไนเต็ดเสนอไปนั้นยังห่างกันค่อนข้างเยอะครับทำให้จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปกับดีลนี้นั่นเองเรามากันที่เรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างนะครับกับอัปเดตของเจ้าตัวหลังมีข่าวว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สโมสรกำลังหาทางปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันทั้งนี้ครับจากรายงานของทางเมลิซาเรดดี้นักข่าวสาวชื่อดังของ Sky Sports ได้ออกมาระบุว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างมั่นคงเลยครับเรื่องอนาคตของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมันก็มีโอกาสที่เขาจะได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปเสียด้วยซ้ำหากว่าเจ้าตัวนายยอมลดค่าเหนื่อยลงมาจากที่รับในปัจจุบัน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ลงมาเหลือสักแสนต้นๆครับรวมไปถึงการยอมรับสถานะเป็นตัวที่จะคอย rotation ให้กับทีมไม่ใช่ตัวหลักอย่างที่เขาต้องการอีกแล้วซึ่งในตอนนี้ครับสัญญาของแม็กไกวร์ก็กำลังเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายกับทีมแต่ก็ยังมีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีโดยที่ตัวนักเตะเองเนี่ยครับก็ยืนยันมาตลอดว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไป รายงานต่อมาของเมลิซาเรดดี้นะครับกับเรื่องทีมงานสตาฟของเอริค เทนฮากกันบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในซีซั่นนี้โดยเฉพาะในตำแหน่งมือขวาครับที่มีการนำรุดฟานิสเตอรอยและก็เรเน่ฮาเก้เข้ามาช่วยงานและก็ได้แยกทางกับมิเชลฟานเดอร์คาร์กมือขวาคนสนิทของเอริค เทนฮากที่ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่สมัยคุมอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมแล้วซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางเมลิซาเรดดี้ก็ได้ยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายนะแยกทางกันด้วยดีครับไม่มีเกาเหลาอย่างแน่นอนส่วนการแต่งตั้งมือขวาคนใหม่ทั้งรุดฟานิสเตอรอยและก็เรเน่ฮาเก้ก็มาจากคำแนะนำของเอริค เทนฮากนี่แหละครับไม่ได้เป็นการเลือกจากบอร์ดบริหารของทีมแต่อย่างใดตามที่หลายคนกำลังสงสัยนอกจากนี้ครับยังมีเพิ่มเติมจากเมลิซาเรดดี้กับเรื่องของรุดฟานิสเตอรอยเข้ามาเช่นกันโดยนักข่าวหญิงรายนี้นะครับเผยว่า ในการปรากฏตัวคุมซ้อมครั้งแรกของรุดฟานิสเตอรอยบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดนั้นต่างทึ่งกับออร่าของอดีตยอดกองหน้ารายนี้เป็นอย่างมากเลยครับที่สำคัญทุกคนก็ยังให้การชื่นชมการปฏิบัติตัวของรุดฟานิสเตอรอยเป็นอย่างมากเช่นกันที่มีต่อพวกเขาบรรดานักเตะครับ เรามากันที่ความคืบหน้าเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตกันบ้างนะครับกับรายงานของคอริเอเลเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีโดยจากรายงานครับระบุว่าจนถึงตอนนี้โซฟิยานอัมราบัตยังคงรอข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เช่นเดิมอยู่ที่ตัวเขานั้นก็ยังไม่อาจตัดใจกับการได้เป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดออกไปได้เลยครับถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีความคืบหน้าจากฝั่งทีมปีศาจแดงของเราเลยแม้แต่น้อยว่าจะเอายังไงกับตัวเขานอกจากนี้ครับสื่ออิตาลีเจ้าดังกล่าวก็ยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าฟิออเรนติน่าอาจจะยอมลดค่าตัวของนักเตะลงมาจากราคาออปชั่นซื้อขาดถาวรที่ได้กำหนดเอาไว้ตอนปล่อยให้แมนยูไนเต็ดยืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ลงมาเหลือสุดถูกเพียงแค่ สิบจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งตอนนี้ตลาดนักเตะก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ต้องมารอดูว่าสโมสรจะตัดสินใจยังไงกับดีลของอัมราบัต รายงานต่อมาครับกับดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่กำลังโดนฟูแล่มตามจีบไปร่วมทีมโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีความคืบหน้าเข้ามาจากทางดาเมเชตนักข่าวของ Sky Sport ได้ออกมาระบุว่าฟูแล่มกำลังจะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมในการปิดดีลสกอตต์แม็กโทมิเน่ไปร่วมทีมซึ่งอาจจะเป็นตามมูลค่าที่แมนยูไนเต็ดตั้งไว้ที่หลัก สามสิบ ล้านปอนด์ภายหลังจากข้อเสนอรอบก่อนโดนแมนยูไนเต็ดปฏิเสธโดยตอนนี้ครับพวกเขาจะขอจัดการดีลของเอมิลสมิธโรที่เพิ่งดันดีลมาหมาดๆจากอาร์เซนอลให้แล้วเสร็จเสียก่อนก็จะเดินเรื่องในดีลของแม็กโทมิเน่ต่อทันทีเลยครับนอกจากนี้ครับทางดาเมเชตก็ยังได้อัปเดตเรื่องแดนกลางของทีมหลังจากที่เตรียมปล่อยสกอตต์แม็กโทมิเน่ออกไปคือตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ shortlist สามแดนกลางประกอบไปด้วยมานูเอล อูกาเต้ของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซเซดัดและก็ยูซุฟโฟฟาน่าของโมนาโกเป็นสามนักเตะที่อยู่ใน list แรกๆของทีมที่จะนำเข้ามาสู่สโมสรโดยที่มีการเจรจากับเอเย่นของนักเตะไปแล้วทั้งสามรายครับแต่ทั้งนี้กับดีลของโซฟิยานอัมราบัตแมนยูไนเต็ดก็ยังให้ความสำคัญอยู่เช่นกันและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทั้งสามดีลที่ว่าไปก่อนหน้าด้วยคือถ้าตัดสินใจซื้อก็จะซื้อเลยครับแต่ถ้าว่ากับตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อใดๆกับฟิออเรนติน่านั่นเอง มากันที่ดีลต่อไปนะครับกับข่าวลือร่วมกับไอแวนโทนี่กองหน้าตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดที่ใครเป็นแฟนบอลของกองหน้ารายนี้แล้วอยากจะให้สโมสรดึงตัวมาร่วมทีมก็คงต้องทำใจแล้วครับเมื่อมีรายงานจากฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันได้ออกมายืนยันจากแหล่งข่าวของเขาว่าแมนยูไนเต็ดไม่เคยมองไอแวนโทนี่เป็น list ในการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าเลยแม้แต่น้อยถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะตกเป็นข่าวลือร่วมกับกองทัพปีศาจแดงของเราอย่างต่อเนื่องก็ตามครับแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวนักเตะเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีแถมตัวเขาเองก็ยังยืนยันมาตลอดว่าจะย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดทำให้โดนสื่อจับโยงไปมากกว่าและความเป็นไปได้ของนักเตะที่จะย้ายนั้นอาจจะเป็นอาร์เซนอลทีมคู่แข่งร่วมลีกต่างหากครับนอกจากนี้ครับฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าการที่ไอแวนโทนี่จะย้ายมายังโอลด์ทราฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับรัสมุสฮอยลุนกับโจชัวเซิร์กซีก็น่าจะเป็นอนาคตของสโมสรมากกว่ารวมไปถึงการที่สโมสรกำลังมีแผนการอื่นและก็โฟกัสกับเป้าหมายอื่นมากกว่านั่นเองครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังและก็แดนกลาง เรามากันที่ดีลของนูแซมัสลาอุยกันหน่อยนะครับโดยจากรายงานของเบนจาคอบได้ออกมาเผยว่านูแซมัสลาอุยได้แจ้งกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งฝั่งทีมเสือใต้ก็ไม่ได้ติดขัดกับความต้องการของนักเตะแต่อย่างใดครับโดยตอนนี้ตามที่เขาทราบมาก็คือมีการเจรจากันแล้วเรียบร้อยระหว่างตัวนักเตะแมนยูไนเต็ดและก็ทางบาเยิร์นมิวนิกด้วยเช่นกันที่เหลือก็คือรอให้ทางกองทัพปีศาจแดงยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเท่านั้นซึ่งตัวเลขอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรทุกอย่างก็จบแล้วครับสำหรับดีลของมัสลาอุย เรามากันที่เรื่องราวของโจชัวเซิร์กซีกองหน้าคนใหม่กันนะครับที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เดินทางกลับมารายงานตัวกับสโมสรและก็ซ้อมที่คาริงตันแล้วโดยก็มีสตีฟแมคคาเรนที่จะคอยกลุ่มนักเตะที่ที่พักเพิ่มกลับมารายงานตัวอยู่ที่นี่ครับซึ่งในตอนแรกก็มีการคาดเดาว่าเจ้าตัวอาจจะบินไปอเมริกาเพื่อมีส่วนร่วมในเกมปรีซีซั่นนัดสุดท้ายของทีมที่เจอกับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับภายหลังไม่นานทางสโมสรก็ได้ออกมายืนยันว่าโจชัวเซิร์กซีจะอยู่เตรียมร่างกายที่คาริงตันพร้อมกับกลุ่มนักเตะหลายๆคนที่กำลังทยอยกลับมารายงานตัวเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันที่ สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ